โอเค กลับไปที่ฟังก์ชัน render pagination นะ มันต้องมีอะไรในการคำนวณ total page หายไปนะ นี่คือตรงนี้ ก่อนที่จะ gen ปุ่ม first เนี่ย เราต้องมาคำนวณ total page ก่อน ถ้าเราไม่คำนวณเนี่ย มันก็จะเป็นเพจมั่วๆไปเหมือนเมื่อกี้นะเนี่ยใช้คำสั่งนี้ เราต้องมาเช็คก่อนว่า end page มันมากกว่า total page หรือยังนะ ถ้าเกิดมันมากกว่าแล้วเนี่ย ให้ end page เป็นค่าเดียวกับ total page และ start page ก็เท่ากับค่านี้ พอมัน match max มาด้วยกันเนี่ย มันก็จะได้เป็นค่า start page ตรงนี้ ลอง log มาดูว่ามันได้ start page เป็นอะไร นี่พอเราคำนวณถูกเห็นไหมมันก็จะมีทั้งหมด สาม เพจใช่ไหมสมมุติเราไปปุ๊บ start page ก็จะได้หนึ่งนะถูกต้อง โอเค ทีนี้ paging เราทำงานถูกต้องแล้ว ทีนี้เรามาแก้ไขรูปภาพกัน เดี๋ยวเราต้องแก้ตรงนี้ก่อน อ่า ตรงนี้นะ เหมือนมีอะไรผิด เราคลิกปุ๊บ จริงๆ มันต้องขึ้น modal ใช่ไหม แต่มันไม่ทำงาน เราไปดู code ฟังก์ชันนี้กัน มันเรียกฟังก์ชันอะไร คลิกขวา inspect edit profile dog เนี่ยนี่มันเรียกฟังก์ชันนี้ ของเดิมคือมันทำการดึงค่าหมาจาก storage นะ เราก็ทำให้ไปดึง A P I ก็ได้ ไปดึง A P I ตัว get dog by ไอ ดี ของเรา หรือไม่อีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่อยากเรียก A P I ตอนที่มันโหลด dog ครั้งแรกออกมาแล้วมายัดใส่ storage แล้วก็ดึงจาก storage แทน แล้วเข้า flow เดิม มี สอง วิธีเอาไหนดี เราไม่อยากไปยุ่งในตัว storage แล้วเนาะ เราไม่ดึงจาก storage ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดึงจาก A P I แล้วเราจะเอาค่าที่ได้จาก A P I มาใส่ตัวแปรนี้เพื่อที่จะให้ทำงานต่อได้นะ เราก็คอมเมนต์อันนี้ไปก่อนนะแล้วเราไปใช้คำสั่ง fetch เหมือนเดิม แล้วก็ใส่เหมือนเมื่อกี้เลยอะไรนะ load dog อ่ะนี่ก๊อปมาได้เลยนะเส้นเส้นนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราพิมพ์เองจะได้เข้าใจตรงนี้หน่อย พิมพ์บ่อยๆ จะได้จำได้ปึ๊บปึ๊บนะเราก็ A P I U R L ตามด้วย A P I เราไปดูซิ get dog by ไอ ดี นี่ตัวนี้นะ สมมุติเราใส่ dog แปดไป ก็จะได้ข้อมูลมานี่โอเค เราก็เรียก A P I ตัวนี้ ก็ slash แปด ก็คือจะได้มาจากตัวแปร dog ไอ ดี แล้วเราก็จะ then then แรกเรา response ใช่ไหมแปลงให้เป็น JSON กันอ่าแล้วก็ then ที่สอง dot then then ที่ สอง เราจะรับ data เข้ามาใช่ไหม res data โอเค แล้วก็หลังจาก then เราก็ catch นี้ console log เราก็ log ออกไป error อ่า fail ใช้คำว่า fail เลยนี่ปึ๊บ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราก็เช็คเหมือนเมื่อกี้นะ if res data dot result result เราเป็น true และ res data dot data ถ้ามีเข้ามา ก็ทำการเอา Code ตรงนี้ใส่ประกาศตัวแปร dog ขึ้นมาก่อน let dog เอามาเก็บ เก็บ data ตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็ย้าย Code นี้มา if นี่ if เราไม่ต้องก็ได้เพราะเราเช็ค if ตรงนี้แล้วนะ มี data แล้วเราค่อยทำเราเอาเข้ามาเลยนี่ได้เลย นี่ โอเค อ่ะ เราลองเซฟ error ปึ๊บปึ๊บอ๋ออ่ะ เอ พี ไอ เราผิดนะ ตรงนี้เราลบ doc ไปได้เลย โอเค อันหนึ่งเพราะว่า นี่เราเขียนไว้อย่างนี้ เอ พี ไอ slash doc อ่ะ ถ้างั้นเราเอานี้ออกแล้วกัน เราให้เหลือแค่ base ยู อาร์ แอล อย่างเดียว อย่างนี้ แล้วเราเปลี่ยนชื่อตัวแปรนี้แต่แต่มันคลิกแล้วก็ เอฟ สอง แล้วก็ใช้คำว่า base base เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล โอเค แล้วก็ตอนโหลด doc doc เราไปเพิ่มอันนี้เข้าไปอันหนึ่ง slash doc นี้โอเค แล้วก็ตรงเมื่อกี้ที่เราเพิ่มใหม่นะ edit profile doc ตรงนี้เราก็เพิ่มไป slash doc เป็ดไม่มาใส่ slash เกินไปตัวหนึ่งตรงโหลด doc ตัวนี้เอา slash ออกปึ้งนี่มาแล้วโอเคทีนี้คลิกนี่คลิกปุ๊บก็จะได้ค่าใช่ไหมแต่ทีนี้ค่าไม่มาเพราะอะไร เพราะว่า property ไม่ตรงกันไง เราไปดูนี่เราต้องเปลี่ยนค่า property ให้มันตรงกันอ่า name ก็เป็น dog name image เป็น dog img age ก็เป็น dog birthday ไป ก็ description ก็เป็น dog des ก็นี้ name ก็เป็น dog name กันปึ๊บ ตรงไหนอีกหมดแล้ว โอเค save ลอง refresh มาแล้วเห็นไหม ทีนี้เรามาเพิ่มตัวอัปโหลดรูปภาพกันตอนนี้เราลบไปได้เลยปึ้มเนี่ยเราลองคลิกดูเราก็จะเห็นการยิง เอ พี ไอ ของมันเห็นไหมประมาณนี้ ไปทำอัปโหลดเพิ่มตัวกล่องอัปโหลดก่อน ผมจะก๊อปมาเลยนะ ไปที่ไฟล์ index dot html แล้วก็หา modal เอาที่เป็น modal create ก่อนนี่เพิ่มมาใหม่นะ แล้วก็เอาตรงนี้ผมจะแทรกระหว่างปุ่มบันทึกตรงนี้ก๊อปมาเลยนี่ บรรทัดที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ อันนี้สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็สร้าง div ขึ้นมา หนึ่ง อันมาครอบนะใหญ่สุด แล้วก็มี div ขึ้นมาอีก หนึ่ง อันชื่อ class upload container ข้างใน div นี้ก็จะมีตัว file input id doc image input แล้วก็สร้างคลาสเป็น upload input แล้วก็มีปุ่มที่สำหรับอัปโหลดรูปภาพนะ ปุ่มนี้ก็จะเป็น type button แล้วก็เมื่อมันคลิกให้ไปเรียกฟังก์ชัน upload image แล้วฟังก์ชัน upload image ก็รับพารามิเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัว โอเค ลองเซฟแล้วก็ไปดู html ก่อน นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่า ยังไม่สวยนะ เดี๋ยวเราปรับ css กัน โอเค ผมก็จะเอา css มาเพิ่มบรรทัดล่างสุดเลย นี่ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับ ไปเอาจากตัวไฟล์ที่มันสมบูรณ์แล้วมานะ เพราะว่ามันเยอะ ก๊อปมาได้เลย ตั้งแต่บรรทัด สามเก้าเก้า ถึง สี่สี่ห้า หรืออยากพิมพ์ก็ได้ โอ้แต่มันยาวเกิน ไปก๊อปมาดีกว่า ไปก๊อปที่มันเสร็จมาแล้ว โอเค เซฟ ปุ๊บ ไปดู เออมันก็จะได้เป็นอย่างนี้ แต่ผมเปลี่ยนปุ่มอัปโหลดหน่อยไปเป็นสีอื่นแล้วกัน มันสีเขียวเหมือนกัน เอาเป็นสีฟ้าฟ้าหน่อย ไม่เปลี่ยนนะ อ๋อ มันโดนคลาสของตัวนี้ทับเป็นสีเขียวไว้อยู่นะ เดี๋ยวงั้นผมใส่คำสั่งนี้ ตามไป นี่นะได้ละ ใส่ตามไปตรงนี้ hover ด้วย นี่ จะได้เป็นสีอย่างนี้ โอเค ทีนี้ตรงนี้ติดกันไปหน่อย เดี๋ยวผมไปเพิ่มนิดนึง html ใส่ br เข้าไปก็ได้ให้มันเว้นวรรคโอเค ทีนี้ได้ html แล้ว เดี๋ยวเราไปสร้าง javascript สำหรับอัปโหลดไฟล์ก่อน ไปที่ล่างสุดเลย ผมทำไว้แล้วก๊อปมาวางโอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานยังไงนะ ก็คืออันดับแรกก็ไปไปดึง DOM มานะนี่เก็บใส่ตัวแปร แล้วก็มาเช็คก่อนว่ามีไฟล์ไหม ถ้าไม่ได้เลือกไฟล์ก็จะแสดง pop up ว่าไม่ได้เลือกไฟล์นะ แล้วก็จบการทำงานนะทีนี้ถ้าเลือกไฟล์มาก็จะประกาศตัวแปรที่เป็น form data ขึ้นมา แล้วก็ append ไอตัวไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้าไปนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเรียก request ไปที่ API ใช้คำสั่งนี้นี่ xml http request นี้ เป็นโพสเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล เราที่เป็นอัปโหลดรูปภาพเข้าไปก็คือ เอ พี ไอ ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ให้เป็น true ตรงนี้คือเป็น async นะ async await เคยอธิบายไปแล้วนะ แล้วก็อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็คือเป็นการแสดง progress bar มันจะมี progress bar ตรงนี้ ผมซ่อนไว้ก่อนเลย พออัปโหลดปุ๊บมันก็จะแสดง อ่า แล้วก็ตรงนี้ progress bar update ตอนจังหวะที่มันอัปโหลดเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะมีอีเวนต์ให้จับนะ ก็คือ event progress ตอนที่มันกำลังอัปโหลดไฟล์เนี่ย มันสามารถคำนวณเปอร์เซ็นต์ว่า เออ จะอัปโหลดถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราคำนวณมาอย่างนี้ ก็ใช้คำสั่งนี้ ถ้าเกิดว่า e length computable นี่มันก็จะพอเข้ามา if เสร็จใช่ไหมเราก็จะเรียกค่าที่โหลดกับค่าทั้งหมดมาหารกันนะเราคูณด้วยร้อยมันก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอาไอตัว progress bar ของเราครับ width มันอะไปใส่เปอร์เซ็นต์แทนอ่าแล้วทีนี้ width เรากำหนดให้มันเป็นเท่าไหร่ไว้ ตอนแรกมันก็จะเป็นศูนย์ไว้ใช่ไหมอ่าพอเรากำหนดเปอร์เซ็นต์บวกไปเรื่อยๆ progress bar มันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มใช่ไหมเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนสีเขียวโหลดโอเคเดี๋ยวลองทำให้ดู แล้วก็เมื่ออัปโหลด complete ใช่ไหมมันก็จะมาวิ่งเข้าฟังก์ชัน onload ฟังก์ชันนี้ก็จะทำการเอา response กลับมา แปลงเป็น JSON ใช่ไหมแล้วก็เช็คว่า status เป็น สองร้อย ใช่ไหม ถ้า สองร้อย แล้วมี data เราก็จะเอา data ที่ได้จาก เอ พี ไอ เราเป็น ยู อาร์ แอล กลับมา แล้วเราก็จะมาแสดงในตัวรูปภาพที่เอาไว้ preview นะอ่าแล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะเซตไอตัว ยู อาร์ แอล เรากลับไปที่ตัว image อ่าแล้วก็จะแสดงคำว่าอัปโหลดรูปสำเร็จอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ สองร้อย ก็จะแสดงว่าอัปโหลดไม่สำเร็จแล้วก็แสดง message ออกมา ถ้าไม่มี message ก็จะแสดงว่าไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ reset progress bar นะ ผมจะรอ หนึ่ง วิ แล้วก็ reset text reset อะไรแล้วก็ซ่อนมันไปนะ แล้วก็ถ้าเกิด error ก็จะแสดงว่าเกิดข้อผิดพลาด อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็คือ send ไป send from data ลองรันดูปึ๊บ ลองอัปโหลดนะ สักรูปในรูปหนึ่งเมกก็กดอัปโหลด เกิดอะไรขึ้นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล not define โอเค ลืมเปลี่ยนชื่อตัวแปรนะ นี่นี่ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น underscore base โอเค ลองอัปโหลดใหม่ปึ๊บ นี่ ถ้าอัปโหลดสำเร็จเห็นไหม progress bar เราวิ่งเป็นสีเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นี้มันเร็วมาก ไฟล์มันแค่สองเมกมันเลยเร็วนะปึ๊บ อัปโหลดสำเร็จปุ๊บนี่ก็จะได้เป็นรูปภาพ preview มา แล้วก็ได้ลิงก์รูปภาพของเรามา เราเอาลิงก์ไปแปะในเบราว์เซอร์เราก็จะได้รูปภาพ โอเค แล้วเราก็กรอกอะไรก็ว่าไปนะ แล้วเรากดบันทึก เราจะไปเรียก เอ พี ไอ สร้างหมา แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ตอนจังหวะกดปุ่มบันทึกเดี๋ยวนี้ เราก็ไปที่ add new dog นี่ อันนี้มีการ get dog from storage อีกแล้ว ค้นหา ไอ ดี ล่าสุดเนี่ยของเราคงไม่ได้ใช้แบบนี้แหละไอ้ Code ตรงนี้เราลบไปได้เลยนะ new ไอ ดี อะไรเนี่ย เพราะว่า ไอ ดี เราเนี่ยมันไม่ต้องส่งไปแล้วนะ เพราะเราใช้ API นะ เราไม่ต้อง gen เองเนี่ยเราลบไปได้เลยปึ๊บ get dog from storage อันนี้ก็ลบไปได้เลย นี่ค้นหา ไอ ดี ล่าสุดของหมาไม่จำเป็น อันนี้เราดึงค่าจาก text box มาใส่ตัวแปรถ้าเกิดไม่ครบก็ให้แสดง alert อ่าตอนนี้ ไอ ดี เราเอาทิ้งไป ทีนี้สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเพิ่มหมาใหม่ลงไปใน array อันนี้เราก็ไม่ใช้บันทึกลง local storage เราก็ไม่ใช้ display dog แต่เราไปใช้ load dog แทนใช่ไหม เพราะว่าเราดึงข้อมูลจาก API เราก็ใส่ load dog ใส่เพจเมื่อมีการเพิ่มหมาใหม่เราจะกลับไปที่เพจหนึ่งเสมอนะ โอเคแล้วก็พอ load dog เสร็จนะแล้วก็ล้างฟอร์ม แล้วก็ปิด modal แล้วก็อันนี้ทำอะไรให้ scroll มันวิ่งไปที่การ์ดนะจำได้ไหมที่เราเคยทำพอเราเพิ่มหมาใหม่ปุ๊บใช่ไหม scroll scroll bar เนี่ยมันจะวิ่งไปแล้วก็จะไฮไลท์สีฟ้าที่การ์ดว่าการ์ดนี้เป็นตัวเพิ่มหมาใหม่ ทีนี้พอเรา load dog เนี่ยมันเป็น API ใช่ไหมค่าพวกเนี้ย API เนี่ยเวลามันยิงอ่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมเออทีนี้ไอ้ Code พวกนั้นอ่ะเราต้องย้ายมาอยู่ในนี้ให้หมดนะโอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยมาย้าย เอาแค่ step เดิมก่อน ให้มันได้ก่อนโอเคสร้างหมาใหม่สร้าง Object พอเราได้ Object ที่เราจะส่งไปที่ API แล้วเราต้องไปยิง API ใช่ไหมทีนี้เราต้องไปดูก่อน API เรารับ property เป็นแบบไหนจำได้ไหมเขียนมานานแล้วรับแบบนี้โอเคเราต้องเปลี่ยนชื่อ property ของเราก่อนนี่ dog name name เราก็เปลี่ยนเป็น dog name ก็ age เราเปลี่ยนเป็น birth date description นี้ก็ image นี้โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะส่ง object นี้เข้าไป ทีนี้เราไปยิง API ก็เหมือนเดิมครับใช้ fetch แต่ทีเนี้ยจริงๆแล้ว fetch อ่ะมันสามารถใช้ได้ สอง อย่างใช้ then ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น await อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็น await เราไม่ต้องไป then เยอะๆไงเดี๋ยวลองใช้แบบนี้ให้ดูมันจะได้ง่ายๆนะ พอมันเป็น await ปุ๊บอะตัวฟังก์ชันที่เราประกาศเนี่ยมันต้องประกาศเป็น async ด้วยนี้มันถึงจะไม่ error ทีนี้ fetch ปุ๊บก็ต้องส่ง ยู อาร์ แอล เข้าไปใช่ไหม เราก็เหมือนเดิม copy นั่นมา copy ไอ้ขีดๆนี่มาปึ๊บปึ๊บ base slash ไปที่ dog แต่ทีนี้เราต้องรับอ่า object ตัวที่ สอง ด้วยเป็นอย่างนี้ไว้ก่อน comma แล้ว object ว่างๆนะแล้ว enter ลงมา เราต้องส่งพวกตัวแปรพวกนี้เข้าไปใช่ไหม เราจะบอกว่าเป็น method post นี่ method post แล้วก็ header เป็นประเภท content type เป็น JSON นี้โอเค แล้วก็ comma ตรง header ก็จะเป็น body body ก็จะเป็น object ตัวนี้ เราต้องแปลงให้เป็น JSON ก่อน ก็ใช้คำสั่ง JSON stringify นี่แปลงจาก object ให้เป็น JSON นะ โอเค เมื่อเรายิงเสร็จใช่ไหม เรามาเก็บใส่ตัวแปรนี้ const response แล้วเราก็มาเรียกแปลงจาก then เนี่ย พอเราได้ then แรกเราจะแปลงให้เป็น JSON ก่อนใช่ไหมเราก็เอา response dot JSON อย่างนี้ อ่า ทีนี้เราใส่ await ข้างหน้า โอเค แล้วเราไปเก็บใส่ตัวแปร data ใช่ไหมใส่ res data แล้วกันอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็เช็ค if res data dot result เท่ากับ true ใช่ไหมและ response dot ok แล้วกัน โอเค ก็จะเป็น สองร้อย ทีนี้เมื่อยิง เอ พี ไอ สำเร็จทำยังไง ก็โหลดหมาใหม่ แล้วก็ล้างค่าฟอร์ม แล้วก็ปิด modal แล้วก็ทำการไฮไลท์ไหมแล้วก็วิ่ง scroll ไปก๊อปเข้ามาวางข้างใน โอเค ทีนี้ตรงนี้ error แน่นอน new ไอ ดี ไม่มี ทีนี้สิ่งที่เราจะได้กลับมาจาก เอ พี ไอ ดูตัว เอ พี ไอ เราสิ เอ พี ไอ doc เราได้ data อะไรกลับมา ตอน post เพิ่มหมาใหม่ โอเค อ๋อ นี่ อืม อืม โอเค ตรง Service เรา return เป็น ไอ ดี ใหม่ล่าสุดนะกลับมาแล้วที่เราแก้ เอ พี ไอ ไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะเอทีนี้เรามาแก้ เอ พี ไอ ตรงฟังก์ชันนี้นิดหนึ่ง เราประกาศตัวแปรมาเก็บเป็น int new ไอ ดี แล้วเราก็ส่งเข้าไปใน Data ของเราเลย จะใช้อะไรนะ map of ได้มั้ง นี่ใช้ฟังก์ชันนี้ นี่ตัวนี้ property เป็น new ไอ ดี นี่แล้วก็โยน value new ไอ ดี เข้าไป เราก็จะได้ data กลับมาเป็นมี property new ไอ ดี นะ ที่หน้าบ้านเราก็ไปใช้ ตรงนี้เป็น res เป็น res data อ่ะใน data ตรงนี้เราประกาศตัวแปรมาตัวหนึ่ง new ไอ ดี res data dot data dot new ไอ ดี นี่โอเค ก็จะได้เซฟแล้วลองรันผ่านหน้าเว็บดู โอเค อ่ะ อัปโหลดรูปภาพก่อนปึ๊บ อ่า อัปโหลดสำเร็จปึ้งกรอกชื่อเอ๊ะกรอกมั่วๆก็ได้บันทึกปึ้ง เกิดอะไรขึ้น add new dog บอกว่า dog birth date ไม่มีการสร้างเอาไว้บรรทัดที่ ห้าสิบเก้า อ๋อ โอเค ก็คือเอามาจากเอกอย่างนี้ต้องใส่อย่างนี้ เราก็ใช้อย่างนี้ปึ้งก็อันนี้ image แล้วก็ date นี่ โอเค อันนี้ได้ชัวร์ อ่ะ ปึ๊บ พอบันทึกปุ๊บ ก็จะเนี่ยไฮไลท์การ์ดแล้ววิ่งลงมาไหม ไหม ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือ edit เดี๋ยวลองเพิ่มชื่อที่มันแบบดีๆหน่อย โอเค ลองบันทึก อ่ะ อัปโหลดรูปภาพดีๆ Dog Image Test เป็นรูปอะไร รูปหมาดำ โอเค อ่า ได้นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำ edit